นี่ เพิ่งจะได้ข่าวเมื่อกี้นี้เองว่า ในหลวงสวรรคต ก็ต้องอดไม่ได้ที่จะนึกถึงความดีของท่านที่สร้างมามากต่อมาก จะหาที่ ผู้นำประเทศในโลกเนี่ย ไม่มีเหมือนเหมือนท่าน เป็นการสูญเสียมาก แต่ว่าประโยชน์ที่ท่านทำไว้ก็ยังมากอยู่ ยังมีผู้รักษาพยายามที่จะสืบต่อ เราก็พยายามอยู่ในในกลุ่มนั้นที่จะสืบต่อความดีของพระองค์ ที่เมืองไทยได้อยู่เป็นสันติสุขก็เพราะพระองค์ เรามีโอกาสที่จะสร้างความดีเราสร้างไปเถอะ แต่ว่าเป็นตัวอย่างของเราอิทธิพลของเราความ ทรัพย์สมบัติของเรา อาจจะเทียบไม่เด็ดเลยแต่ว่าเรายังมีอิทธิพลอยู่ในชีวิตของเรามีอยู่บ้าง เรามีสมศักดิ์ของเราบ้าง ทรัพย์สมบัติของเราก็มีบ้างแล้วก็พยายามสร้างในทางดี เอามาเป็นตัวอย่าง ว่าคนที่อยู่ เพื่อส่วนรวมมันทำประโยชน์ได้มากจริงๆ ให้จารึกไว้ในหัวใจของเราว่ามีคนดีในโลกเราก็จะมีกำลังใจที่จะสร้างความดีต่อไป ในความดีของเราก็เจริญและความดีของท่านที่สร้างมาแล้วก็สืบต่อมันได้ เราพยายามร่วมจิตร่วมใจของเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถวายท่าน ที่เราทรงอุทิศส่วนบุญกุศลนั้นมันอยู่ที่กระแสจิตใจของเราเพราะฉะนั้นพยายามทำกระแสใจของเราให้ดี ให้ภูมิใจว่าเราเราเกิดในโลกนี้ได้ทันเห็นคนที่ดีขนาดนี้ แล้วก็พยายามรวมใจของเราให้เป็นใจที่ดีกระแสจิตของเราให้มันดี ถ้าจะเอากระแสจิตที่เสียเสียไปส่งท่านมันก็ไม่สมควรเราก็พยายามให้มันดีที่สุดให้ใจของเราเป็นหนึ่ง เพราะใจของเรามีคุณค่าตรงที่ความเป็นหนึ่งนี่แหละ เหมือนผลไม้ในตลาด เช่นมีทุเรียน ถ้ามันล้นตลาดทุเรียนมันไม่มีราคา ถ้ามันอยู่ลูกเดียวในตลาดมันจะมีมีราคาสักแค่ไหน เพราะเป็นความเป็นหนึ่งมันอันหนึ่งอันเดียวกันของมัน มันจึงมีคุณค่าขึ้นคุณค่าขึ้นมาเราก็ทำจิตของเราให้เป็นหนึ่ง คือความดีมันออกจากจิตใจที่เป็นหนึ่งพระองค์พระองค์ก็สร้างความดี ในหลวงก็สร้างความดีด้วยความจิตที่แน่วแน่เราก็พยายามทำทำจิตของเราให้มันแน่วแน่เหมือนกัน ส่งกำลังให้ท่าน ในความดีก็ยังมีอยู่ในโลก ตอนพระสารีบุตรสิ้นไป พระนนท์ก็เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าบอกว่ามัน รู้สึกมืดแปดด้านมืดแปดทิศ พระองค์ก็ถามว่าเอาความดีพระสารีบุตรเอาติดตัวไปด้วยเหรอ ศีลสมาธิปัญญาเอาติดตัวไปด้วยเหรอ วิมุตติเอาติดตัวไปด้วยเหรอเปล่ายังมีอยู่ในโลกนะความดียังมีอยู่ในโลก เราก็สร้างเหอะ มันอยู่ที่เราแต่ละคนแต่ละคนสร้างของเรา ความดีจึงจะมีอายุยืดยาวออกไปได้